สวัสดีชาวกรกฎค่ะดวงความรักประจำวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้พลังงานนะคะ อัศวินนะคะ ถือคทาส่วนเขาเป็น The Fool นะ วันนี้จะมี movement เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการบอกรักนะคะ มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่คบกันนานแล้วแล้วก็มีปัญหากันวันนี้จะมีการแก้ไขนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหานะคะในชีวิตคู่ของคุณนะ ที่ผ่านมาน่ะนะคะ not the right time ก็แปลว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเข้าใจผิดนะคะ ความโชคร้ายต่างๆที่เข้ามา แต่ว่าในวันนี้มีโอกาสจะได้เคลียร์แล้วนะ แล้วก็มีพลังงาน stay optimistic about your love life ด้วยนะคะจักรวาลอยากให้คุณมองบวกในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาตรงนี้ อยากให้ยึดถือนะคะ ในสิ่งที่ว่า ความรักยังดีอยู่ยังอยากจะอยู่ร่วมกันต่อไปนะคะ อยากให้มีความหวังตรงนี้มากกว่า และปัญหาเนี่ยมันจะแก้ได้ มันจะตกลงกันได้นะคะ